เอาเลยครับผมอยู่กับผม NayKritTH ครับ วันนี้อยู่ในเกม Fruit Battleground เจ้าเก่าเราเดิมของเรานะครับวันนี้มาเป็นแบบแม่นางเสือดาวเลยนะฮะแม่ไม่ต้องเดาเลยครับผลอะไร โอเคนะครับผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปนานนี่ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยติดธุระอีก map อยู่ก็คือเป็น map เอ่อ roleplay ของผมนะครับ ซึ่งจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะฮะ พร้อมกับวิ map ใหญ่ ระบบดีสามารถไปติดตามได้ที่ Discord ด้านล่างได้เลยนะครับ และวันนี้ครับ Fruit Battleground ใน อี พี นี้เราอยู่กันที่ผลเสือนั่นเองฮะโอ้โหแม่นางเสือดาว เดี๋ยวดูเลยดีกว่าว่าเป็นไงนะฮะทุกคน นี่ผมไม่ได้อัดคลิปนานนี่คือแบบลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะฮะโอ้โหนี่ก็อยู่กับรหัสเจ้าเก่าเราเดิมของพี่คนนี้เลยนะครับนี่เป็นไง โอเคมาดูกันว่าเขามีผลอะไรในตอนนี้ครับเขามีสายฟ้าไม่ต้องสืบเลยแต่ละผลคือแบบอือนะนะฮะมีสายฟ้ามีผลใหม่มีสองผลนะทุกคนจะบอกว่ามีผลสายฟ้ากับผลแม่เหล็กอ่าเออไม่ใช่สิผลเสือผลแม่เหล็กเออเฮ้ยผลแม่เหล็กระดับ Legendary นะครับอันนี้ระดับ Mythic ซึ่งเป็นผลเสือนั่นเองอ่าเป็นผลเสือเป็นผลสายอ่าโซออนเป็นเสือนั่นเองฮะโอเค โอเคฮะมาต่อกันที่ผล dragon กับผลโมจินะครับวันนี้ก็มาผลเสือกันนะฮะโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผลที่มาใหม่จะมีสองผลวันนี้ก็จะมารีวิวผลเสือก่อนนะครับทุกคนครับผลเสือเนี่ยอยู่ใน Mythic อย่างที่เห็นเลยนะฮะก็ระดับออกเนี่ยก็จะ ศูนย์จุดศูนย์หก ก็ถามว่ามันก็มีโอกาสออกเยอะกว่าหลายๆผลที่เป็นผลระดับ Mythic ระดับเดียวกันถูกต้องไหมอ่าแล้วก็ผลทางด้านของผลใหม่ที่เป็นระดับ Legendary ก็น่าจะเป็นผลนี่ฮะ magnet เหรอผมอ่านไม่ค่อยถูกนะครับผมโอกาสออกก็เยอะนะโอเคโอเคเดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนดูนี้เราจะมาลองแบบว่าถามคนดูเล่นๆดีกว่าเอาเป็นว่าถ้าคนดูเนี่ยดูคลิปนี้จบใช่ไหมแล้วก็ลองเราลองแบบมาพูดคุยกันดูว่าอ่าระหว่างผลเสือแบบ Fruit Battlegrounds กับผลเสือแบบเอ่อ Blox Fruits เนี่ยอันไหนมันเจ๋งกว่ากันอ่าโอเคไปอยู่ที่วาโนะนะครับทุกคนวันนี้ฮะเข้าเกมมาอยู่วาโนะนะไม่ได้อยู่เดโรซ่านะว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกกันเนี่ยเออร้าน Bubble Shop ร้านบริการเติม Robux กด game pass กดผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Punch Simulator รวมถึง Clicker Simulator ครับ ไม่เพียงเท่านี้เขายังมีอีกหลายๆ map แต่ถ้าต้องการกด map อื่นเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ลองสอบถามทางร้านดูได้ แอดมินตอบเร็วบริการดี ไม่เพียงเท่านั้นยังขายถูกถูกบริการไก่ตันทางร้านก็มีนะครับ ไก่ตันจะเฟี้ยวแค่ไหนลองไปดูรีวิวคนใช้บริการจริงดีกว่า บอกเลยว่าปังปุริเย่ไม่เพียงเท่านี้เขายังมีบริการรับฟาร์มและอื่นๆอีกมากมายให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปจับจองกัน ไปใช้บริการร้าน Bubble Shop ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หรือจะพิมพ์ไปก็ได้นะครับผม B U B B L E S H O P นะครับ โอ้โหตัว B จะเยอะไปไหนวะเนี่ย นี่ก็เป็นผลเสือเลเวลครบนะครับเลเวลสองร้อยเจ็ดสิบห้า skill ครบนั่นเองฮะโอเคมีเอ่อขวามือเป็นทางด้านของการแปลงร่างเป็น transform ได้ด้วยนะครับทุกคนมาดูที่ skill แรกนะเฮ้ย ใครใคร ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม ใจเย็นกันนะเออนะฮะดู skill แรกครับ เอาวะ วุ้ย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 โอ้ my god นี่จะมี skill ล็อกหรือเปล่าเอานี้ดีกว่าเออเดี๋ยวผมรอเล่นในคนนี้ด้วยฮะอุ้ยแต่วานุคือเขาทำสวยมากนะวานุเนี่ยใช่ไหม เออทำโคตรสวยเลยนะฮะ อุ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะอุ้ยโคตรเท่นี่เป็นญี่ปุ่นเออก็ประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยนี่ไง เจอแล้วตรงนี้เองฮะขออนุญาตเอาหนุ่มหนีไปไหนหนุ่มโอ้ยโอ้ยผลอะไรอ่ะน้องโอ้ยผลเสือโอ้ยเดี๋ยว อุ้ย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 แรงแรงโอ้โหฟันรัวๆอย่างงี้นี่มัน spoil skill ชัด โอ้ไม่โอ้โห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  What the fuck What the fuck โอ้โหคอมโดน combo แล้วฮะเรียบร้อยครับโอ้ย นี่มัน spoil skill นี่หว่าพ่อหนุ่มโอ้โห เกินไปปะดิไปปะดิเออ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 โอ้โหมันมันมันไม่ใช่ skill ล็อกใช่ไหม มันไม่ใช่ skill ล็อกใช่ไหม skill สองแล้วกันฮะ อะไรอ่ะเหมือนจะเป็น skill เตะนะ อ๋อเป็นแบบว่าเป็นเบี่ยงลมไปเหมือน Blox Fruits เลยอ่ะทุกคน น่าจะเหมือนเมะนะผมว่าอือหืออือหือโอเค โอเค เริ่มมาก็จะพาเขารหัสเขาพาเสียค่าหัวแล้วเนี่ยเออ เห็นไหมฮะโอเคมาดิมาดิเออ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  skill หนึ่งน่าจะใช้ยากนะเอาจริงอ่ะผมว่าเดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าเป็นไงโอ้โห บ้าเอ๋ยบ้าเอ๋ยแล้วเขาแล้วเขา combo ต่อนะดูทรงนะทรงนี้ แล้วเขาพุ่งมาต่อหรือเปล่าฮะพุ่งมาต่อได้ไงมาฟันโอ้โหยอย่างงี้ก็ได้เหรอพี่ เออ เฮียแล้วกู เฮียแล้วกูเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ผลเสือเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผลเสือมัน combo เก่งจังปะนี่ไง นี่ไงเจอเจอเข้าไปเจอเข้าไปจริงๆไปเออพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้โอเคโดนนะโดนฮะโดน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 โอเค skill สองได้อยู่ อืมตายละตายละผม อ่าเจ้าของรหัสผมขอโทษล่วงหน้าเลยแล้วกันนะ ที่เข้าของคนนั้นได้หายไปแล้ว หายไปหนึ่งหมื่นได้ผมดูทรงละเออ โอเค โอเค อันนี้ผมไม่ได้เล่นเลยเนี่ยนี่ผมพยายามจะหนีเนี่ยทุกคน โหใกล้ตายแม่งบิงช้าเอ้ยผลสายฟ้ามาเรียบร้อยฮะหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแบบหวานเจี๊ยบ <laughs> โอ้ my god นี่มันอันนี้สินาวาโนะ นี่สินะประเทศวาโนะประเทศที่มีแต่ปีศาจนะครับผม <laughs> ผมเพิ่งเคยเล่นวาโนะนี่เจอคนเก่งต้องงี้นี่หว่าเออนะฮะเดี๋ยวผมขอลอง skill ดิ ไม่ได้ลอง skill อะไรเลยนะครับโอเค skill แรกฮะก็อย่างที่เห็นเลยคือมันจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้ารัวๆแบบนี้อ่า แล้วมันจะต่อย skill สองเป็นการเตะคลื่นลมครับซึ่งถ้าเกิดโดนเนี่ยก็จะติดเอฟเฟกต์แบบว่าแบบขึ้นฟ้าไปด้วยอ่าดูไกลๆนี่เหมือนกระสุนบนจักรอยู่เลย <laughs> โอเค skill สามดูกรงเล็บปะเฮ้ยกรงเล็บมันรัวว่ะ โอเคฮะ อุ้ยรัวๆแบบนี้โอ้โหโอ้โหรัวอย่างนานฮัลโหลเลขสี่ดู เฮ้ย เฮ้ยแปลงเป็นเสือหนีได้โอ้โหทำไมกูไม่หนีแบบเมื่อกี้ โอ้โหมันตามมานะวิ่งเร็วนะทุกคน เออเป็นแบบเป็นเสือเล็กนะครับ <laughs> เป็นเสือเสือสาว โอเค โอเค เฮ้ยผมว่าเจ๋งว่ะเอ้ยแต่ผมว่า skill สี่มันน่าจะพุ่งแล้วมี damage หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวต้องลองดู นะฮะข้างหน้ามีคนบวกกันอยู่เดี๋ยวผมพุ่งไปเลยไป กูโคตรเร็ว เร็วจัดมาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน วักเลเพื่อนวักเลเออเนี่ยมันมีด้วยในกัดกัดอืออือเออเออนี่ไงมี skill จริงด้วยครับโอเคแล้วพุ่งไปข้างหน้าฮะไม่โดนนะ ตัดนี้ยังไงโอ้โหโดนด้วยเป็นไง อือ โอ้ยผมหนีผมหนีก่อน เออเอาไปเก้าพัน ทุกคนครับผมว่าไอวาโนะเนี่ยผมไม่น่าไหวนะผมน่าจะสู้กับคนที่แบบว่าโอ้โหค่าหัวจากเจ็ดหมื่นกว่าเหลือห้าพันเหลือห้าหมื่นพูดผิดพูดผิด ผมรู้สึกว่าวาโนะเนี่ยผมน่าจะไม่ไหว เดี๋ยวผมกลับไปที่เดิมก่อนแล้วกันนะฮะกลับไปที่เดดโรซ่าก่อนนะฮะวาโนะไม่มีแต่ปีศาจของแท้นะครับผมทุกคนเออเดดโรซ่านี่ไงเออว้าไปเดดโรซ่าแล้วอ๋อมันจะตบมาไปเดดโรซ่าโอเค เราต้องมาเล่นที่เดดโรซ่านะฮะเพราะว่าเราสู้กับปีศาจไม่ไหวนะครับผม <laughs> พี วี พี ไม่ค่อยเก่งแหม่เราก็หลงตัวเองมาตั้งนานว่า พี วี พี เก่งครับพอมาเจอคนระดับเดียวกันก็คือสู้ใครไม่ได้เลยนะผม โอเคกด play กัน กลับมาที่เดดโรซ่านะทุกคนครับเราก็จะมาตบไก่นะให้ดูถึงความโหดนะครับของผลเสือกันบ้างนะครับผม <laughs> หลังจากที่ดูแต่ความกากที่ของผมนะฮะโอเค นะผมเลือกสี่วิ่งไปก่อนโอ้มันจะวิ่งอย่างเร็ว นะฮะวิ่งอย่างเร็ว มีป่ะในเซิร์ฟ ในเซิร์ฟมีคนหรือเปล่ามีนะมีน้อยมีน้อยมาก โอเค แต่ผมชอบตรง skill วิ่งอ่ะวิ่งเร็วมากนะ cooldown เร็วอ่ะน่าจะเจอละ เจอหนึ่งคนนะ อ่าหวัดดียิงอัดไปก่อนหนึ่งรอบดีเขาเรียกว่าตบไก่แบบเนียนๆ แล้ว skill แรกฮะ skill แรกไปต่อเลย ไม่โดนด้วยเป็นไงโอ้โหพุ่งไกลไปเอาผมกัดนะอย่างนี้ผมกัดนะเอาเดี๋ยวผลอะไรวะ เอาหายเออนี่ไงเจอละเออหาตั้งนานไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บ้าเออนี่ไงเรียบร้อยฮะโดนไปมันจะผลยางนะเมื่อกี้นะครับผมแต่ตายแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเคเราวิ่งต่อ เราวิ่งต่อฮะเราเป็นไอ้พวกแบบเวลเวลเยอะมาตบคนเวลน้อยนะครับผม ผมว่าวาโนะอ่ะผลมังกรน่าจะได้เปรียบนะเพราะแบบโอ้ย scale skill อะไรมันกว้างมากเลยนะฮะ แต่ผลเสือนี่ผมว่า combo ดีเนี่ยเท่าที่เท่าที่เล่นมาเนี่ยผล combo แบบเก่งๆมันก็มีเยอะนะแต่ผมรู้สึกว่าผลเสือเนี่ย skill combo มันมันค่อนข้างง่ายดีเล่นง่ายอะฮะ อย่างเช่นอันที่ผมเจอแล้วคือ combo นี้ก็คือ skill สามไปก่อน เรากงเล็บไปก่อนใช่ไหมแล้วก็ skill แรกพุ่งไป อะไรเงี้ยเออมันจะ combo ได้อะไรเงี้ยว่าไปมันคือมันต้องใช้ประสบการณ์นะผมว่า โอเคมีคนเข้าหัวห้าหมื่นนะเนี่ยเจอแล้วคนหนึ่งข้างหน้า วักเลเพื่อวักเล ผลเสือสาด้วยอ่ะคนเดิมเลยแล้วกันอ้าว อ้าวกัดใครวะเนี่ยอ้าว มาแล้วเหมือนผลเสือด้วยนะทุกคนข้างหน้า นะฮะแล้วเราเตะวายุไปก่อนโดนหรือเปล่าไม่โดนนะโอ้โห โอเคพุ่ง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 เออ เออเออเป็นไงโดนโอ้โหผลยางผลยางขัดขัดเก่งจริงๆ นะฮะขัดเก่งจริงๆวิ่งแล้วฮะวิ่งแล้ววิ่งมาแล้วเพื่อน ไหนว่าไอ้ผลเสืออีกตัวหนึ่งอ่ะอยู่นี่ไง ขอยัดกัดเลยละกันละ เออแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว คืออ๋อคือมันต้อง combo แบบว่ายิงเลขสองไปบนฟ้าป่ะ เฮ้ยมันพยายามกัดผมไม่อ้า จะกัดเหรอนี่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 แล้วก็ skill แรกพุ่งไปฮะผมพุ่งไม่โดนว่ะมันมันต้องพุ่งก่อน transform มานะ transform มานะ transform มานะเออนี่ฮะอยู่ดิ้งไปเลย transform <laughs> อุ้ยอุ้ยแล้วเขา combo ต่อแบบตึง นะฮะอย่างตึงโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย transform เหมือนกันว่ะมาดิ มาดิเสือสู้เสือไอ้น้องโอ้ย skill อะไรวะเนี่ยโลคุกันอ๋อไม่ใช่คนโลคุกันนี่ว่ะ ยังไม่ได้ตั้งหลักเลยเฮ้ยเออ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  skill สองอันไปก่อน เออพาวายุไปหนึ่งดี ไอ้น้องอ้าวติด bug ด้วยเรียบร้อยเสร็จพี่ดีครับแบบนี้เออโลคุกันนะเราเราโลคุกันดู เออ เออไปไหนแล้ววะโอเคเอาหนีฮะหนีหนีทำไมเพื่อน ผลเสือไม่ผลเสือเลยโอ้ย เก่งจริงๆเดี๋ยวเขา combo ต่อนะดูทรงละน่าจะโลคุกันมาหรือเปล่า โอ้พุ่งมาเลยเหรอ เอ้ย skill อะไรอะผมไม่ผมไม่คุ้น skill อะประเด็น โอ้โหเรียบร้อยอะผมได้แพ้เนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย เออโอเค โลคุกัน อุ้ยพุ่งมาแบบนี้โอ้แต่ skill ล็อกแทบไม่มีนะเอาจริงแล้วอะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเพื่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ยกูตายกูตายกูตายแล้วดูทรงเออ เลขห้าไม่โอ้โหเรียบร้อยฮะล่วงฮะล่วงไปมะม่วงเลยเดียว เออนี่ไงเจอ เจอของจริงเข้าไปไอ้น้องเออเรียบร้อยแล้วผมวิ่งก่อนแล้วกันช็อตนี้ฮะวิ่งไม่ออกด้วยไปไง เรียบร้อยฮะน่าจะล่วง <laughs> ผมก็ต้องขอโทษเจ้าของรหัสด้วยนะครับตอนนี้อัดได้ไม่ถึงครึ่งคลิปนะฮะค่าหัวเราลดไปมากกว่า สามหมื่น แล้วนะครับ <laughs> โอ้ my god โอเคโอเคเดี๋ยวผมผมขอผมขอแก้มือดิผมผมไม่คุ้น skill ไงผมไม่คุ้น skill เออเนี่ยเออไอตัวข้าหัวโอ้ยโกโจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่เหล็กนี่หว่า โอ้ย อ้าวโกโจว่าไงเพื่อนเออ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  โอเคล่วงไปก่อนเรียบร้อยไอ้ใครใครเขาผลบากี้มาแว้นแถวนี้วะแว้นเหรอแว้นเหรอ โอ้ยอ้าวสวยดิ เงี้ยสวยดิเออ โอเค เสือวิ่งไปกัดครับ เรียบร้อยเอ้ยอย่างแรงนะเอาจริงเสือวิ่งกัดแรงนะ ไอไอโกโจเนี่ยมันชักจะเหิมเกริมแล้วฮะ มันต้องโดนท้าวายุสักหน่อยแล้วตอนนี้ ท้าวายุ โอ้โหโดนนะโดนด้วย เป็นไง skill แรกอัดไปหนึ่งทีตายครับเรียบร้อยเออมันต้องแบบนี้สิมันต้องเล่นกับคนที่แบบ เอ่อเวลต่ำกว่าเรานะฮะเวลเล่นกับคนเวลเท่ากันสู้ไม่ไหว <laughs> โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาคนนั้นกัน ขึ้นไม่ได้อีกโอ้ยเจริญรุ่งเรืองละกูเขาไปสร้าง skill หรือว่ามันกระโดดมาได้วะ วิ่งไปแล้วฮะไอไอไอโกโจมันตามผมไม่เลิกนะเนี่ยเหมือนจะตามผมไม่เลิกนะโกโจนำอยู่ไหนแล้ววะ เออก็ไม่อยู่นี่อ้าวอยู่นี่ไง ขออนุญาตกลัดโอ้โหแม่งเล่นเหลี่ยมด้วยอยู่ข้างบน <laughs> ไอ้นี่มันเหลี่ยมหนา นี่มันเหลี่ยมหนาฮะโดนฟันมาตึ๊ดตึ๊ดไม่โดนฮะช็อตนี้ยังไงครับไม่ไม่ถึงขั้นแปลงร่างนะผมว่าไอตัวนี้เวลน้อยน่าจะจัดการได้ง่ายฮะบอลไปก่อนเรียบร้อยโอ้โหกาดแตกด้วยเป็นไง โอเคพูดไปก่อนนะอือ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  skill สองอัดไป ไม่โดนด้วยโอเคบล็อกฮะโอเค โอเค เออ พุ่งไปก่อนเรียบร้อยโดนกัดอย่างนี้โดนกัดนะอย่างนี้โดนกัดชัวร์เรียบร้อยฮะ เออโอ้โหเอ้ย skill กัดทีหายเลยเหรอแม่งโกงยังวะ นี่ฮะ เอ้าโอ้โหจบแล้วไอ้คนผลเสือก่อนหน้าออกไปแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมกลับไปวาโนแล้วกันนะทุกคนนะฮะโอเคเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวผม ก่อนไปวาโนขอลองสักทีได้ไหม อุ้ยอย่างเท่เอาจริงตอนวิ่งก็แบบเจดโดเป็นไง เนี่ยกล้ามแน่นๆปักเลยนะครับผมเออไปแล้ว ขอ skill เลขห้าหน่อยนะเพื่อน ขอ skill เลขห้าหน่อยเพื่อนเออ ไม่โดนฮะโลคุกัน มันใช้ไงวะโลคุกันเนี่ยอ๋อมันมันอ๋อมันช้านิดนึง โอเค เออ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  ส่วนใหญ่จะเป็น skill ของ ซี พี ไนน์ อะไรพวกนี้นะผมว่า โอเคกูยิงใครไม่โดนเลยโอเค โอเค เอาไปก่อน มี cooldown ด้วยนะมีแอบติดช้านิดนึง อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเพื่อนโดนเข้าไปดิ โอ้โหตายเลยเนี่ยเรียบร้อยครับปึ้งไม่ต้องสืบช็อตนี้เออ เอาว่าไงโกโจ โกโจอยากโดนใช่ไหม โอ้โหโดนไปสามแปดโกโจ เออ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  โหไอไอไอใครใครไม่อย่างนัวอ่ะขนไฟมาดิล่วงไปซะ หายไปซะโอ้โหไม่หายด้วยโลคุกัน ปึ้งเรียบร้อยโอ้โหตายครับผมเรียบร้อยฮะเฮ้ยแล้วผม อ๋อไม่ใช่ค่าหัวด้วยวะเออนึกว่าค่าหัวตกใจเลยเห็นเลขเยอะนะครับเห็นเลขเยอะไม่ได้ อันนี้อะไรเนี่ย อ้าวไม่ได้อยู่ safe zone เนียนเลยเราเนียนเลยนะเราเนี่ยฮะเพื่อนอย่างเนียนอ่ะอือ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 อื แล้วก็ปิดท้ายด้วย damage แปดสิบไปเรียบร้อยฮะ แม่มีเวลเยอะกว่าคนอื่นที่มันดีจริงๆนะครับผมเออเนี่ยเหมือนเลขห้าเนี่ยมันจะเป็น ulti ที่ต้องใช้ระยะใกล้ผมพอรู้แล้วว่า combo มันควรใช้ยังไงโอเคเดี๋ยวผมกลับร่างก่อน ไปฮะเดี๋ยวเราไป เดรสโรซ่ากันดีกว่านะครับนี่ไม่ใช่เดรสโรซ่าสิไปวาโนะโอเค วาโนะคนนี้เวลร้อยห้าสิบบวกก็ไปได้แล้วเหรออืม วาโนะวาโนะ ผมขอเอาค่าหัวให้เขาคืนก่อนสักหมื่นหนึ่งอะ เนี่ยไม่งั้นแบบเหมือนมันจะทุเรศเกินเอารหัสเขามารีวิวไม่พอเอาค่าหัวเขาไปเสียอีกนะครับผม <laughs> เฮ้ยสกยมุดีสวัสดีเพื่อนโอ้โห นายก็ตึงไปโอ้โหนี่มาแบบมาแบบครบชุดนะฮะ เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยห้องอะไรวะเนี่ย ขออนุญาตวิ่งวิ่งสารเรียบร้อยไม่ต้องพิมพ์ไอ้น้องไม่ต้องพิมพ์นี่ไงโดนไป โดนไปนะฮะแล้วเท้าอายุไปก่อนหนึ่งรอบครับอ่ะยืนนิ่งผมไม่สนนะผมไม่สน <laughs> ที่นี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนโอเคกูเลยเอาไปหนึ่งทีครับอืมอืมอืมแล้วปิดด้วย damage ที่แปดสิบ จัดไปเรียบร้อย แล้วพูดไปก่อนฮะย่อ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 เรียบร้อยครับผมแล้ว transform ฮะ transform ไปแล้วตีไปก่อนธรรมดาก่อนอือ ตีธรรมดาไม่โดนผลยางซะด้วย อันแน่ผลยางซะด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอของจริงไอ้น้อง ระยะใกล้เดี๋ยวนะเหมือนผมได้เปรียบเนี่ย ulti ไปแล้วครับผมเออ จับทุ่มไปหนึ่งที เออทุ่มทีไม่เคยจะตรงกันนะบั๊กตลอด นะครับผมโอเค ทุ่มไปก่อนฮะ สวย ขอปิดฉากด้วยโลคุกัน เออไม่โดนนะ เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้ก็โดนสิครับอย่างนี้ก็ไหลยาวนะเขาเรียกว่าไหลจนตายแล้วปิดฉากอะโอ้โห หวานเจี๊ยบ มองอะไรวัยรุ่น มองอะไรวัยรุ่น <laughs> เอาตกแบบนี้ก็โดนสิครับโดนกัดได้น้องเรียบร้อยเออ โอ้ย เข้าหัวแล้วสามหมื่นแปดแล้วครับ <laughs> มันมีคนเข้าหัวแสนนึงอะใครวะเนี่ย แม่งเอ้ยแพ้อีกแล้ว ผมลืมมาเริ่มผมแม่งก็เหลือน้อยเหมือนกันนะฮะโดนเลยเต็มๆนี่ครับผมโอเค เอาใหม่ได้ขอขอขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงก่อนจบนะฮะคลิปเริ่มนานแล้วนะครับผม เนี่ยบอสโลโคชิกิ นะฮะโอเคเดี๋ยวเรา วิ่งไปเร็วน้องเบามาแล้วเพื่อน เมื่อกี้นายทำอะไรเราไว้เอโดมาตอนเลือดเต็มนี่ไง เขาเรียกว่าของจุริง เอ๊ะ มันเป็นยังไงของผมขอยัด transform เขาเล่นเป็นไงประเด็น ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ประเด็นที่อยู่เขาเล่นเป็น โอเค ได้เวลาเสี่ยงดวงชึบ
ถึงเวลาเสี่ยงดวงของลูกผู้ชาย
ลงฮุกกันก่อนปิดแล้วกัน โอ้ my god transform หมดเพื่อน เฮ้ย มันก็หมดเหมือนกัน โอเค กัดไปก่อน เรียบร้อยทรงนี้เรียบร้อย <laughs> ราคาหัวคืนมาแล้วไอ้เล่น <laughs> โอเค โอ้โห เล่นเอาซะเหนื่อยเลยนะ แม่นะครับผม เออเนี่ยโอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการที่ว่าเราจะเสียค่าหัวไปมากกว่านี้นะครับ เราขอ save ค่าหัวเขาอยู่ที่สี่หมื่นก่อนก็แล้วกัน <laughs> นะครับผมสำหรับผลเอ้ยสำหรับผลเสือนะฮะ ก็เป็นผลที่ค่อนข้างเล่นมันเลยเนี่ยโคตรมันโดยเฉพาะตอนแปลงร่างเป็น transform เนี่ยโอ้โหเล่นมันมากนะครับผมเรียกได้ว่าพุ่งใส่อย่างเดียวเลยนะฮะทุกคนโอเค ทุกคนคิดเห็นยังไงครับก็ ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมสำหรับผลเสือนะคิดว่าเก่งหรือเปล่าอะไรยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นผลกูระไม่ก็ผลแม่เหล็กเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมโอเคก็ใครที่ไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งไปด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ